การศึกษาควรเข้าถึงทุกคน กลับมาอีกครั้งกับโครงการ K-VISdom Season สาม ในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิม พวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และกระจายโอกาสทางด้านการศึกษาให้เข้าถึงนักเรียนทั่วประเทศ ผ่านการทำวิดีโอ สื่อการเรียนการสอน ในการอธิบายหัวข้อวิชาต่างๆ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และคณิตศาสตร์
โครงการนี้เป็นการรวมตัวของนักเรียนกำเนิดวิทย์มากกว่า ห้าสิบ คน ที่เข้าใจในเนื้อหานั้นๆ และพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ออกมาในรูปแบบของตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ
พวกเราพยายามที่จะสร้างสื่อการสอนที่ทั้งสนุกและเข้าใจง่ายให้นักเรียนทุกคน